และสำหรับที่ดินวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ในระดับสูงเลยทีเดียว ซึ่งแปลงนี้ครับจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยถึง เจ็ดสิบสี่ เมตร แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมากนะครับ ข้างหลังนู่นเราสามารถมองเห็นวิวภูเขาตรงด้านเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นเนินนะครับแล้วค่อยๆไล่ slope ลงไป แล้วเห็นความกว้างของถนนไหมครับถนนลาดยางเนี่ยเป็นถนนลาดยางที่กว้างถึง สิบสอง เมตรนะครับแต่ยังไม่ใช่เส้นถนนหลักนะครับซึ่งเส้นถนนนี้นะครับเป็นเส้นถนนที่ใช้วิ่งผ่านเข้าไปยังในสนามกอล์ฟเราเนี่ยอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟมากๆเลยเดินไปยังได้เลยนะครับผมตีเอาไว้ว่าก็เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นแต่เราเข้ามาจากเส้นถนนหลักนะครับทางหลวงชนบทเนี่ยเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นและตรงนั้นครับมีทั้งป้อมตำรวจมีทั้งร้านค้าขายของขายอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับแปลงสวยๆแปลงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีเสาไฟฟ้าสามเฟสพาดผ่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่ต้องการมีไฟฟ้าสามเฟสผ่านนะครับอันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วแปลงนี้ไม่ใช่แค่ติดกับถนนลาดยางที่กว้าง สิบสอง เมตรนะครับด้านข้างเนี่ยจะมีทางสาธารณะด้วยนะครับซึ่งแนวเขตของเรานะครับจะอยู่ราวประมาณตรงด้านนี้นะครับผมอันนี้แบบคร่าวๆนะแล้วก็ทางสาธารณะครับจะอยู่ตรงแนวเสาต้นนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะรังวัดสอบเขตให้เพิ่มเติมนะครับให้เห็นแนวหมุดที่ชัดเจนที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เนี่ยจะเป็นโฉนดนะครับครุฑแดงนสสี่จอเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งไร่สองงานได้ถนนสาธารณะสองด้านถือว่าสวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวเราเข้ามาดูในแปลงกันต่อเพิ่มเติมนะครับในแปลงครับตอนเนี่ยมีปรับถมเพิ่มให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะมาปลูกสร้างบ้านตรงด้านนี้นะครับสามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านได้เลยหรือใครที่อยากจะถมให้สูงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเพื่อที่จะเทควิวนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ที่แปลงที่ดินอ่ะเราสามารถมองเห็นวิวเขาได้สวยงามแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราย้อนกลับไปทางด้านหน้านะครับจริงๆแล้วตรงโซนส่วนนี้ครับจะเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับที่มีพวกต้นไม้ขึ้นอยู่อยู่เยอะนะครับแล้วก็ตรงด้านนั้นนะครับเราจะเห็นว่ามีภูเขาเป็นเนินอยู่ลูกนึงนะครับพอพ้นภูเขาลูกนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสนามกอล์ฟแล้วของเราแปลงเนี่ยถือว่าได้เรื่องของทำเลที่ตั้งเนี่ยโอเคเลยเพราะว่าอยู่บนพื้นที่สูงแล้วก็สามารถมองเห็นวิวเขาได้โดยล้อมรอบนะครับจริงๆแล้วตรงด้านนู้นนะครับพอเราผ่านแปลงใหญ่นี้ไปครับเราก็จะเห็นภูเขาอีกนะครับแต่ว่าจะเป็นลูกไม่ใหญ่มากนักนะครับแปลงเนี่ยเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานผมมองว่าเป็นแปลงที่สวยเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณมองตามแนวของผมนะครับคุณจะเห็นว่าตรงที่ปรับถมดินมาใหม่อ่ะดินจะคนละสีกับแปลงของเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็วนมาทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับที่ติดกับแนวเขตของต้นไม้นะครับตรงด้านนั้นก็จะมีแนวหมุดตรงต้นไม้ใหญ่อีกหนึ่งแนวหมุดนะครับแล้วก็บริเวณที่ถมเนี่ยครับซึ่งพื้นที่มันดูกว้างมากมันไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านี่คือหนึ่งไร่สองงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแปลงกันดีกว่านะครับที่ดินแปลงนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามองจาก Bird Eye View นะครับหรือว่าจากแผนผังนะครับจากภาพข้างบนเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าที่ดินแปลงเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับผม แตกต่างกันเพียงแค่นิดเดียวในแต่ละด้านนะครับ ด้านหน้าที่ติดกับถนนลาดยางที่มีความกว้าง สิบสอง เมตรเนี่ยด้านเนี่ยเราจะติดกับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับแล้วก็จะได้หน้ากว้างติดกับถนนนะครับอยู่ราวๆประมาณ สามสิบหก เมตรครับส่วนด้านข้างนะครับที่ติดกับทางด้านฝั่งทิศใต้ อันนี้ก็จะติดกับถนนสาธารณะอีกเช่นกันนะครับ ซึ่งถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับเราจะได้หน้ากว้างติดเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ หกสิบเอ็ด เมตร แต่ต้องบอกว่าเป็นสาธารณะทางดินนะ ส่วนด้านท้ายครับก็จะบานกว่านิดนึงนะครับ ความกว้างเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณราวๆ สี่สิบสาม เมตรครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแปลงที่ดินลักษณะของฮวงจุ้ยถุงเงินถุงทอง อันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ เหมาะแก่การเก็บเงินเก็บทอง เนื้อที่ หนึ่งไร่สองงาน ราคาเนี่ยก็เพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้รวมค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใกล้มากนะครับ การเดินทางเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร อันนี้ผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆ ตามเส้นทางของจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวตรงแยกเจดีย์หักก็ได้ เพื่อที่จะเข้ามาจอมบึงครับผม จากตัวเมืองราชบุรีมาจนถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ราวประมาณราวๆตั้ง ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับสถานที่ข้างเคียงที่อยู่ใกล้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการของกินของใช้ไปตลาดนะครับ หรือว่ามีโรงเรียนตั้งแต่ขั้นอนุบาลจนถึงชั้นมหาวิทยาลัยไปอำเภอนะครับ เราจะอยู่ใกล้กับตลาดจอมบึงเนี่ยเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้ามาจากเส้นถนนหลักเส้นที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวสวนผึ้งนะครับ ก็จากปตท เซเว่นอีเลฟเว่น เค เอฟ ซี กาแฟเมซอนเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยประมาณ หก กิโลครึ่งเท่านั้น แล้วก็เลี้ยวจากเส้นถนนทางหลวงชนบทเข้ามาจนถึงแปลงที่ดินเนี่ยระยะทางก็เพียงแค่ สอง กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมีความสะดวกสบายนะครับ ด้วยระยะทางเพียงแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้แปลงนี้นะครับ หนึ่งไร่สองงานเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดอยู่ในเขตตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีแปลงสวยๆติดถนนสองด้าน ด้านหน้าถนนลาดยาง ด้านข้างถนนสาธารณะทางดินนะครับ แปลงสวยแปลงนี้แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์ผมครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม หรือว่าเบอร์ทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญและคุณเจนะครับ ตามช่องทางที่ติดต่อได้ด้านล่างใต้คลิปนี้ ส่วนวันนี้ผมและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย